ส่วนความคืบหน้าคดีของคุณแตงโมภัทรธิดาที่ตอนแรกนายอัจฉริยะบอกว่าเดี๋ยวจะขอเข้าไปพบกับอัยการจังหวัดนนทบุรีเพื่อไปขอคำแนะนำแล้วก็สอบถามถึงความคืบหน้าทางคดีนะครับปรากฏว่าเนื่องจากไม่ได้นัดก่อนครับก็เลยไม่ได้เจออัยการติดประชุมครับ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางไปเข้าพบอัยการจังหวัดนนทบุรีเพื่อสอบถามคดีของคุณแตงโมและจะขอมาปรึกษาอัยการคดีที่ตนแจ้งความแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์เนื่องจากคดีของตนจะเป็นตัวแปรที่ทำให้สามารถพลิกคดีได้หากพิสูจน์ได้ว่าแซนให้การเท็จ นายอัจฉริยะบอกว่าอยากปรึกษาทนายแล้วก็ขออภัยครับอยากปรึกษาอัยการนะครับว่าจะให้รอคดีของตนได้หรือไม่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังมีเวลาอยู่แล้วก็ต้องดูก่อนว่าทางอัยการเนี่ยมีความเห็นอย่างไรเนื่องจากตัวเองยังติดใจในประเด็นการตรวจแอลกอฮอล์แล้วก็เลือดของแซนเพื่อหาสารเสพติดที่ตำรวจละเว้นไม่ดำเนินการตรวจ รวมถึงหากคุณแตงโมไม่ได้จับขาแซนจริงและไม่ได้ตกหลังเรือจริงๆตรงนี้คือให้การเท็จ ดังนั้นโจทย์ที่ตำรวจตั้งไว้ว่าแตงโมตกท้ายเรือเนี่ยก็จะไม่เป็นความจริงด้วยแต่เนื่องจากไม่ได้ประสานอัยการจังหวัดนนทบุรีเอาไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็เลยไม่ได้เข้าพบเพราะว่าอัยการติดประชุมครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านเรือมาอีก มันก็หักล้างคุณได้หมดแหละแต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณคุณมีธงไม่มีธงนั่นเอง ถ้าคุณไม่มีธงอ่ะผมมั่นใจว่าของเราดีกว่าของคุณอีกขาข้างขวาเนี่ย นะ มันตอบเราไม่ได้เลยว่ามันโดนใบพัด ไม่มีทางเพราะว่าใบพัดมันหมุนขวางและจะมันมีเพลา กั้นอยู่คุณจะพลิก พลิก ใบพัดไปไปไปด้านยาวได้ไงอ่ะมันไม่มีทางโดนได้ถูกไหม ทำไมคุณไม่ลองเอาพัดไอ้เนี่ยที่เปิดขวดไวน์ที่หายไปอ่ะ มาจำลองดูบ้างอ่ะ
คุณอัจฉริยะบอกว่า สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้จะเอาหลักฐานที่มีทั้งหมดไปมอบให้กับชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนี้ที่สภ.พระประแดงซึ่งก่อนหน้าวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแถลงเปิดหลักฐานให้ประชาชนได้รับทราบก่อนอีกครั้งด้วย ทั้งทรายตัวอย่างที่เก็บเอามา รวมถึงเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับจะจำลองโดยใช้นักประดาน้ำที่มีกล้องถ่ายภาพลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อถ่ายภาพด้านล่างว่ามันมีทรายอยู่จริงๆหรือไม่ตรงจุดที่พบศพและพยานที่พบเห็นศพในคืนที่เกิดเหตุซึ่งเป็นพยานที่ตำรวจยังไม่เคยเอาเข้าสำนวนคดีครับ